เดี๋ยวเราจะปรุงรสอีกนิดนึงนะคะ ใส่ซอสปรุงรสอีกหน่อยนะเมื่อกี้มันจืด แล้วก็ซอสหอยนางรม ส่วนผสมผัดกะหล่ำดอกหมูสับนะคะ ก็มีกะหล่ำดอกค่ะ หมูสับนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ ทุกอย่างก็เอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วก็อันเนี้ย แล้วแต่ที่ชอบเหมือนกันค่ะ ว่าจะตัดเป็นดอกเล็กหรือดอกใหญ่นะคะ เราก็แบ่ง ใช้มีดแบ่งๆผ่า ตามชอบ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ผัดผักธรรมดาเลยเนาะ เดี๋ยวรอกระทะร้อน เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ ผัดหมูสับให้สุกนะคะ ตามด้วย กะหล่ำดอกเลยค่ะ กะหล่ำดอกนะคะ จะมีความแข็งอยู่เยอะอยู่นะคะ เราต้องผัดให้นานๆหน่อยค่ะ ไม่งั้นมันจะแข็งมากเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ปรุงรสตามที่ชอบได้เลยนะคะ ผัดผัก เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยว ใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเคี่ยวผัดกะหล่ำดอกก่อน มีความนิ่มก็เอาที่เราชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบมีแบบแข็งๆกรุบๆหน่อยนะคะ หรือว่าให้นิ่มเลยก็จะ ผักก็จะอาจจะเปลี่ยนสีนิดนึงค่ะ ผักเราลองชิมดูได้นะคะ ว่าใช้ได้หรือยังนะคะ เริ่มนิ่มนิดนึงค่ะ กรอบๆ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวอีก เดี๋ยวเราจะปรุงรสอีกนิดนึงนะคะ ใส่ซอสปรุงรสอีกหน่อยนะ เมื่อกี้มันจืด แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ เราใส่น้ำเยอะ จนผักเริ่มนิ่มนะคะ สักพักหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ อาจจะโรยพริกไทยนะคะ อีกนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอม ยังไงแล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ